สกอร์เอ็กซ์เพรส
เอาล่ะ มาดูเชลแนมทาวน์นะคะ
อืม
จากลีกทูค่ะ เจอกับเอเวอร์ตันนะคะ ก็ผู้ชมประมาณ หกพัน กว่าคนเกือบ เจ็ดพัน คนแหละ ครึ่งแรกในเล่นมา ห้า นาทีเท่านั้นเองเชลแนมก็ได้ลุ้นจากจังหวะนี้นะคะ เป็นดาร์เรนคาร์เตอร์ที่ยิงด้วยซ้ายแต่ว่าบอลนั้นก็ออกหลังไป พักไทยก่อนนะ หลังจากนั้นค่ะ ผ่านมา สิบสอง นาทีเอเวอร์ตันเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นเฟลานี่ที่ยิงไปชนเสา แล้วก็บอลเนี่ยมาเข้าทางของ
โอ้โฮ
เอ่อเยลาวิชนะคะซ้ำซ้ำเข้าไป
ซ้ำเข้าไป
อืม
สบาย ๆ
จริงๆชอบผมเฟลานี่มากวิ่งมาเห็นเด่นเป็นสง่า
<laughs> ฟูเลย
นี่ให้ดูจังหวะนี้นะคะ ภาพช้า อืม อืม ไปโดนแหม
เปิดมา โอ้โฮ นี่แบบว่าดูเหมือนว่าจังหวะมันพอดิบพอดีจริง
ใช่นะ
ๆ
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเอเวอร์ตันมาได้จุดโทษนะคะ เป็นอาราเบเนตไปทำฟาวล์เฟลานี่ในกรอบเขตโทษ
เอาล่ะ โอ้
เนธันเบนก็จัดการลูกนี้เข้าไป เอเวอร์ตันก็นำ สองศูนย์
อืม ดูก็เกมก็สบาย ๆ อยู่
ครึ่งหลังค่ะเล่นมา สี่ นาทีเท่านั้นเอง เอเวอร์ตันก็หนีห่างไปอีกเป็น สามศูนย์ นะคะ จากเรียรอสแมนนะคะ จังหวะนี้ดูสิ
โอ้โฮ
แอบทำไมชีวิตดู
อืม ง่ายดายเข้าไปหน้าประตูก็เป็นประตู
ง่ายดาย นี่เล่นกับทีมลีกทูใช่ไหม
ลีกทูจ้ะอันนั้น
มีมีทีมหนึ่งเล่นกับทีมดิวิชั่นห้าไม่รู้ว่า
<laughs> ดิวิชั่นห้า
สูสีมากตื่นเต้นตลอดจบเออ
เล่นได้สูสี แหม มันก็ขึ้นอยู่กับคู่แข่งใช่ไหม เหรอ
สามศูนย์ แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ทางด้านของเชลแนมก็ได้ประตูไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสาม เป็นรัสเซลเพนที่วิ่งสอดขึ้นมายิงอย่างสวยเลยนะ ก็เบียดเสาแรกเข้าไป ดูภาพช้ากันจังหวะนี้
มาถึงนี่แล้ว
นี
อา
่
ไล่มา
แต่ว่าเอเวอร์ตันก็หนีไปอีกเป็น
หนึ่งสาม
สี่หนึ่ง ค่ะ นิชเบ้เปิดบอลมาให้ทางด้านของโคแมนที่กระดกบอลข้ามตัวสกอตตี้บราวน์ผู้รักษาประตูของทางด้านเชลแนมเข้าไปนะคะ และเอเวอร์ตันก็มาปิดท้าย ให้ดูภาพช้าจังหวะนี้ก่อน
ประตูที่สี่นะคะ อืม คือเขาก็ไหลไปเรื่อย นี่ก็สุดมือผู้รักษาประตูแล้ว
ใช่ ก็เล่นสบายแล้วล่ะนำเยอะขนาดนี้แล้วก็มาปิดท้ายอีกนะในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเก้า ค่ะ เฟเรนี่ทำจนได้ จบเกมนะคะ เอเวอร์ตันก็บุกมาชนะเชลแนมทาวน์ขาดลอยไป ห้า ประตูต่อหนึ่งผ่านเข้ารอบสี่ไปเจอผู้ชนะระหว่างโบตันหรือว่าซันเดอร์แลนด์
อืม ค่ะ ในส่วนนี้ก็เป็นผลการแข่งขัน แต่ว่าเรื่องของควันหลงหลังเกมนี่ก็เป็นด้านของนักเตะของเชลตันทาวน์นะคะเขาบอกว่ามีการฟาดเคราะห์ก่อนการแข่งขัน
ค่ะ
คือมีช่วงของการฝึกซ้อมเนี่ยก็มีตีนแมว ก็คือคนนี่แหละ
อืม
สองคน
ขโมย
วัยรุ่น อ่า อายุ สิบเจ็ด ปี สองคนเนี่ย ย่องเข้าไปขโมยทรัพย์สินของพวกเขานะคะ ถึงสนามซ้อมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คือโชคดีเนี่ยตำรวจก็ได้รวบวัยรุ่น สองคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้ ก็คือจับตัวได้แล้วก็
อืม
นำของบางอย่างที่ได้ขโมยกลับคืนมาได้ โดยของที่ได้นี่ก็ไปก็มีพวกกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือนาฬิกาข้อมือกุญแจรถ
ค่ะ
เอาไปทำไมกุญแจรถ หารถเขาเจอไหม คือล่าสุดก็คือจับไปได้สองคนอย่างที่บอกคือ สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็มีการรื้อค้นกันแบบมโหฬารซึ่งแบบ เอ๊ะทำไมต้องมาขโมยของตรงนี้ด้วยนะ มันก็เขาก็โมโหว่าทำไมถึงทำกันแบบนี้ ดาริลดัฟกองหน้าของสกอตแลนด์ของเชลแนมก็บอกว่าฉุนเฉียวกับวัยรุ่นนะ
อืม
ซึ่งยินดีที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือของตัวเองกลับคืนมา เพราะว่าในนั้นมีคลิปวิดีโอของลูกของเขา
โอ้โหอันเนี้ยเข้าใจเลยเนาะ
ความทรงจำอ่ะซึ่งแบบว่ามันมันกลับมาไม่ได้อ่ะ
เข้าใจเลยนะ จริงๆเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ ควรจะ backup ไว้เยอะๆนะคะ
ค่ะโหลดเข้าคอมไป
มีมีประมาณสาม backup เลยเรื่องรูปของลูกใช่ไหม
อ่า ถ้ามันหายมันก็หายไปเลยอ่าตีนแมวนะก็ต้องพิจารณาตัวเองนิดนึง
<laughs> ถูกค่ะอ่ะมา อืม